สวัสดีครับนะครับ วันนี้อยู่กับเรานะครับที่โชว์รูม Perfect Car นะครับอยู่กับผมนะครับผู้ชงที่ปรึกษาการขายนะครับ วันนี้เป็นฤกษ์งามยามดีนะครับ มาส่งมอบรถยนต์กันให้กับคุณลูกค้านะครับ เดี๋ยวมาสัมภาษณ์กันนิดนึงนะครับ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับชื่ออะไรครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ ผมวสันต์ครับ
พี่วสันต์มารับรถรุ่นอะไรครับวันนี้
อ๋อมารับรถตู้
เป็นตัว Commuter เนาะตัว
Commuter ครับ
3.0 ปี 2019 เลยเนาะใช่ไหมครับ
ครับใช่ใช่ใช่
โอเคคันนี้แต่ง VIP เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
แต่งแล้วครับแต่ง VIP เต็มแล้ว
โอเค ก็ ชงถามพี่วสันต์นิดนึง เห็นว่าครั้งนี้มาเลือกซื้อรถกับเราเนี่ย ซื้อทีเดียว 2 คันเลยใช่ไหมครับ
ก็ตั้งใจว่าจะเอามา3 คันนะ
จะมา 3 คันโอเค
มาเลือกแล้วสามคัน
แต่ว่าตอนนี้เรามีรถส่งมอบให้พี่วสันต์ไปก่อนเลยแน่ๆ
สองคัน
2 คันแน่ๆเนาะก็วันนี้มารับไปก่อนเลยคันหนึ่ง
ครับใช่ใช่ใช่ ครับครับแล้วอีกคันหนึ่งเดี๋ยวสไลด์ไปส่งที่โคราชเลย
นะครับ โอเค ก็สไลด์ไปส่งถึงหน้าบ้านนี้เป็นบริการดีๆจาก
หน้าบ้านเลย
Perfect เราใช่ไหมครับ
ครับครับใช่ใช่ใช่
โอเคแล้วก็ถามพี่วสันต์คำถามสุดท้ายเลย มีความประทับใจกับการบริการของทางพนักงานขาย แล้วก็พนักงานของโชว์รูมเราเป็นยังไงบ้างครับ
ก็โอเคนะครับเป็น จะเรียกอะไรอ่ะพูดจาเป็นกันเอง
ครับ
นะแล้วพอเราต้องการข้อมูลตรงไหนก็ไปหามาให้เรา นะครับในส่วนตรงนี้อยากรู้รุ่นรถรุ่นไหนยังไงแบบไหนก็ไปหามาให้ผม
โอเค ครับ
นะให้เราดูกันตรงนี้โอเคครับบริการดีมากครับดีมากดีมาก
โดยรวมประทับใจนะครับพี่โอเคก็ขอให้รถคันนี้นะครับนำพาแต่สิ่งดีๆมาให้นะครับ
โดยรวมครับประทับใจใช่ครับ
ไปประกอบกิจการก็ขอให้กิจการ รุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปครับพี่ขอบคุณครับ
อ่าโอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ